เมื่อโรคจิตแต่งงานกับสาว แล้วหลอกว่าจะพาไปฮันนีมูน แต่ความจริงมันหลอกพาเธอมาขังไว้ที่เกาะกลางน้ำอันห่างไกลเพื่อสร้างครอบครัว Devil's pond 2003 หนังเปิดด้วยฉากแต่งงานของสองหนุ่มสาว มิกและจูลีแอนหรือจู ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีเพียงพ่อแม่และญาติฝั่งเจ้าสาวเท่านั้นที่มาร่วมงาน ต่อมามิกก็ได้กล่าวขอบคุณแขก และบอกว่าเขาดีใจมากที่พ่อของเขาไม่ได้มาร่วมงาน ถึงแม้พ่อของเขาอาจจะตัดเขาออกจากกองมรดกเพราะแต่งงานกับผู้หญิงที่คบกันได้ไม่ถึงปี ซึ่งหลังจากแต่งงานเนี่ยทั้งคู่ก็เตรียมตัวไปฮันนีมูนบนเกาะอันห่างไกลเป็นเวลา2 สัปดาห์ แม่ของจูลีแอนก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าลูกจะไปแน่หรอ ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เธอจะโทรหาตลอด และจะกลับมาทันวันเกิดแม่แน่นอน จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มออกเดินทางครับ โดยใช้รถคันเก่าที่ชอบเสียเป็นประจำของมิก ซึ่งเขาก็ได้บอกเธอว่าถ้าวันนั้นรถคันนี้ไม่เสีย เขาคงไม่ได้เจอกับจูลีแอนบนรถเมล์และระหว่างทางเนี่ยทั้งคู่ก็แวะจ้ำจี้กันตลอดทางตามประสาข้าวใหม่ปลามันครับ และในที่สุดทั้งคู่ก็มาถึงจนได้ จูลีแอนออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์พร้อมกับบอกว่าตอนนี้เราเป็นอิสระแล้ว และเธอก็ถามต่อว่ามิกเจอที่นี่ได้ยังไง เขาจึงบอกว่าเขามาล่าสัตว์กับพ่อ ก็เลยเจอมาโดยบังเอิญ ซึ่งที่นี่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆครับ แต่จูลีแอนก็ยังอยากจะมา เพราะชอบในตัวตนนักผจญภัยของสามี และอยากจะมาร่วมสัมผัสไปกับเขา เมื่อทั้งสองเดินทางมาถึงริมทะเลสาบ จูลีแอนก็ได้เห็นกระท่อมเล็กๆกลางน้ำที่มิกได้เช่ามา เธอลังเลที่จะลงไปนั่งเรือครับ ซึ่งมิกก็รับประกันว่ามันแข็งแรงดี หลังจากทั้งคู่ข้ามมาถึงเกาะแล้วเนี่ย จูลีแอนหรือจูเนี่ยก็ขอโทรหาแม่เพื่อบอกข่าว แต่กลายเป็นว่าที่นี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยครับ มิกก็งงเหมือนกัน ไหนคนให้เช่าบอกว่ามี เขาจึงเสนอว่างั้นเรากลับกันไหม เดี๋ยวแม่จูเป็นห่วง แต่จูเธอก็ยืนยันว่าจะอยู่ต่อครับ จะได้เป็นการผจญภัยเต็มตัว และเมื่อเข้ามาเนี่ย จูเธอก็สงสัยถึงข้อความที่บอกว่าเรามาที่นี่ล่ากวางได้ SR กับ JR ปี 82 และรวมถึงรอยขีดนับจำนวนพวกนี้ มิกจึงบอกว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ เขียนบอกคนต่อไปว่าพวกเขามากันกี่คน ล่าสัตว์อะไรได้บ้าง และจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มจูจีกันต่อ และหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าครับ ต่อมาวันรุ่งขึ้น จูลีแอนตื่นขึ้นมาและเห็นว่ามิกใส่กุญแจรถไว้ในตู้เซฟ และห้อยกุญแจเซฟไว้ที่คอตลอดเวลา ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยจูลีแอนก็ยังไม่ได้ถามอะไรครับ และยังคงใช้เวลากับคนรักของเธออย่างมีความสุข พอตกกลางคืนมิกก็ถามเธอว่าอยากให้ลูกของเราเพศไหน และชื่ออะไร แต่จูเธออยากโฟกัสกับการเรียนให้จบด้านศิลปะก่อน ก่อนที่จะมีลูก ซึ่งมิกก็เข้าใจ วันต่อมาจูลีแอนพยายามจะก้าวขาลงไปในน้ำแต่ไปได้ไม่กี่ก้าว เธอก็กลัวจนทนไม่ไหว และกลับมานอนกับมิกต่อครับ จากนั้นในขณะที่เธอกำลังสเก็ตภาพอยู่นั้น มิกก็ชวนเธอลงไปเล่นน้ำด้วยกัน จูจึงปฏิเสธบอกว่ามันหนาว และเดี๋ยวเครื่องสำอางของเธอจะหลุด แต่มิกก็ยังไล่จับเธอพามาที่น้ำจนได้ ซึ่งเมื่อเธอยืนยันว่าจะไม่เปียกน้ำมิกจึงให้เธอนอนลงบนแพยางแทนครับ ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปจูก็เผลอหลับโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังจะเป็นอันตราย ซึ่งในระหว่างที่มิกอยู่บนกระท่อมเนี่ยแพยางของเธอก็เริ่มรั่วอย่างหนัก ซึ่งไม่นานเธอก็ไหลตกลงไปในน้ำและเธอก็ตกใจช็อกมากครับ เมื่อมิกเห็นเธอจึงไม่รอช้ารีบลงไปช่วยเธอทันที ซึ่งจากนั้นจูลีแอนก็บอกว่าเธอกลัวน้ำและว่ายน้ำไม่เป็น มิกจึงขอโทษและบอกว่าเขาเสียใจ ถ้าเขารู้เขาจะไม่พาเธอมาที่นี่ จากนั้นในเวลาต่อมาจูลีแอนเริ่มสงสัยเรื่องเซฟมากขึ้น ซึ่งเธอได้ไปหามิกที่กำลังตกปลาอยู่ และถามถึงมันว่าในนั้นมีอะไรบ้าง มิกก็พยายามตอบบ่ายเบี่ยง บอกว่าในนั้นมีพวกกุญแจ เก็บไว้เพื่อความปลอดภัย ซึ่งจูก็ถามต่อว่าใครจะมาขโมย เราอยู่กลางน้ำนะ มิกก็เลยเริ่มหงุดหงิด ขึ้นเสียงใส่เธอ บอกให้เธอเลิกถามได้แล้วครับ ซึ่งนี่ก็ทำให้จูลีแอนงอน ที่มิกเริ่มมีพฤติกรรมแปลกไป เธอจึงหนีเข้าไปอยู่ในบ้าน ต่อมามิกรู้สึกผิดครับ เขาจึงทำขาตั้งสำหรับวาดรูปมาง้อเธอ ซึ่งในที่สุดเธอก็ยอมคืนดีด้วย จากนั้นมิกพาจูลีแอนพายเรือกลับมาที่ฝั่ง เพื่อพาเธอออกล่าสัตว์ จูลีแอนเธอเลยชวนมิกเข้าไปในเมืองครับ ออกไปหาซื้อของใช้ และจะได้หาสัญญาณโทรไปหาแม่ของเธอด้วย ป่านนี้แม่ของเธอเป็นห่วงจะแย่แล้ว แต่มิกก็ดูจะไม่สนใจเธอครับ เขาหมกมุ่นอยู่กับการวางกับดักสัตว์ ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็แย้งว่าเธอขอแบบลุยๆเองไม่ใช่หรอ และเมืองใกล้ๆก็ขับรถไปตั้งชั่วโมงกว่า แต่แล้วมิกก็ตกใจที่เขาเงยหน้าขึ้นมาไม่เห็นจูลีแอนครับ เขามองหาเธออย่างกระวนกระวายอยู่พักหนึ่ง ซึ่งกลายเป็นว่าเธอแค่เห็นดอกไม้สวยๆเลยมาเด็ดแค่นั้นเอง มิกล้มเลิกที่จะล่าสัตว์และพาเธอกลับทันทีครับ ซึ่งเธอก็ได้แต่งงว่าเขาตกใจอะไรขนาดนั้น คืนนั้นมันจึงทำให้เธอนอนไม่หลับ เริ่มสงสัยว่าทำไมมิกเปลี่ยนไป และเธอก็เริ่มเบื่อในการอยู่ที่นี่แล้ว วันต่อมาจูลีแอนก็เริ่มชวนมิกกลับบ้านครับ บอกว่านี่ก็10 วันแล้ว เธอรู้สึกสนุกพอแล้วครับ และเธอก็คิดถึงแม่ของเธอมากด้วย แต่มิกก็บอกว่าเราตกลงกันไว้ที่2 อาทิตย์นี้ แม่ของเธอไม่ไปไหนหรอก และที่นี่แหละจะเป็นที่ที่เราใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม แต่จูลีแอนก็เดินเข้ามาหาและยืนยันอีกรอบเธออยากกลับบ้านครับ ซึ่งมิกก็ได้ตอบห้วนๆว่า เราจะไม่กลับ เรามาฮันนีมูน เราจะไม่เลิกจนกว่าจะครบ2 อาทิตย์ นี่ก็เลยทำให้ทั้งคู่เริ่มทะเลาะกันอย่างหนักครับ เธอรู้สึกโกรธมากที่มิกเปลี่ยนไป ส่วนมิกก็โทษว่าเพราะจูลีแอนเอาแต่เป็นห่วงแม่ ก็เลยจะทำให้ฮันนีมูนนี้ล่ม จากนั้นเขาก็หนีจากการทะเลาะเพื่อไปดูกับดักสัตว์ ส่วนจูที่กำลังเดือดอยู่นั้น จึงเข้าไปดูเซฟเมื่อไม่สามารถเปิดมันได้ เธอจึงเริ่มทำลายข้าวของเพื่อระบายความโกรธของเธอ ทางด้านมิกเขาก็เริ่มคิดได้ครับ เขาจึงกลับมาที่เกาะเพื่อมาขอโทษจูด้วยความจริงใจ จากความหยาบคายที่เขาได้พูดไป และแล้วในวันต่อมาจูลีแอนที่นอนเครียดอยู่เตียง ก็คิดถึงอะไรบางอย่าง ซึ่งเมื่อเธอค้นของของเธอดู เธอก็ได้รู้ว่ายาคุมของเธอหายไป เธอพยายามถามหา แต่มิกก็ไม่รู้ไม่ชี้ เธอจึงเดือดดาลเข้าไปที่ห้อง และบอกว่าเธออยากกลับบ้าน เพราะยาคุมเธอหมดแล้ว มิกก็เลยบอกว่าเธอจะใช้ยาทำไม ในเมื่อเราแต่งงานกันแล้ว แต่เธอก็บอกไปแล้วครับ ว่าเธอยังไม่พร้อมจะมีลูก เพราะงั้นมันก็เลยทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอีกรอบ น้ำเสียงของมิกเปลี่ยนไป เขาผลักเธอและสั่งให้จูลีแอนฟังเขาซะ ยังไงเราก็จะยังไม่กลับบ้าน จากนั้นมิกก็ออกไปที่เรืออีกครั้ง จูลีแอนเธอตระหนักว่ามิกเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เพราะงั้นเธอต้องไปจากที่นี่ให้ได้ โดยในระหว่างที่มิกออกไปล่าสัตว์ เธอพยายามจะว่ายน้ำหนีออกจากเกาะ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่อาจเอาชนะความกลัวของเธอได้ ตกเย็นวันนั้น เธอจึงพยายามคิดแผนการหลบหนี เช้าวันต่อมา มิกตื่นขึ้นมาและไม่เห็นจูลีแอน เขาจึงลุกลี้ลุกลนออกตามหา และสุดท้ายก็ได้เห็นว่าจูลีแอนกำลังตกปลาอยู่บนเรือครับ ซึ่งแท้จริงแล้ว เธอกำลังวางแผนอยู่ จากนั้นมิกอาศัยช่วงที่เธอไม่อยู่ ขโมยภาพวาดของเธอนำไปไว้ในเซฟ แต่จูลีแอนมาเห็นพอดี จนทำให้มิกตกใจจนทำเซฟหล่น และในจำนวนภาพวาดที่กระจายกระจายอยู่นั้น จูก็ได้สะดุดตากับทิชชู่แผ่นหนึ่งครับ เธอจำได้ว่าเธอเคยวาดนกนี่บนกระดาษทิชชู่จากร้านที่เธอชอบไปกับแอนโทนีแฟนเก่าของเธอ เมื่อเธอคิดดูดีๆแล้ว เธอกับมิกเจอกันนอกร้านอาหารแห่งนี้ ซึ่งตอนนั้นเธอกำลังรอรถเมล์อยู่ แสดงว่าการเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มิกรู้อยู่แล้วว่าเธอจะมา และนี่แสดงว่ามิกสะกดรอยตามเธอมาตลอดครับ มิกมันจึงอ้างว่าจูลีแอนเป็นคนสวย เขาเคยเห็นเธอในร้าน ซึ่งเมื่อเห็นเธออีกครั้งที่ป้ายรถเมล์จึงเข้าไปจีบ เขาไม่ได้สะกดรอยตามเธอหรอกนะ แต่จูลีแอนก็ไม่เชื่ออยู่ดีครับ เธอขอกลับบ้านอีกครั้ง เพราะวันนี้เป็นวันที่ 14 แล้ว แต่มิกมันก็ขอให้เธออยู่ต่อ เพราะมันอยากจะปลีกตัวออกมาจากสังคมเมืองบ้าง แต่พอจูไม่เอาด้วยแล้วเนี่ย มันก็เริ่มขึ้นเสียงด่าเธอว่าเธอเป็นลูกคุณหนูติดแม่ครับ เธอจึงสวนมันไปว่ามันดีตายแหละ ขนาดพ่อมันยังไม่มางานแต่งเลย จากนั้นก็ด่าไปกันมา พอจูบอกว่าแฟนเก่าของเธอดีกว่ามันตั้งเยอะ คราวนี้มันโมโหสุดขีด เข้าไปทำร้ายร่างกายเธอ จูจึงหยิบขวดและฟาดใส่หัวมันครับ จากนั้นเข้าไปหยิบโทรศัพท์และเริ่มทำการพายเรือหนี แต่มันก็ยังลุกขึ้นได้ และว่ายน้ำตามมาอย่างใจเย็น ทางด้านจู เธอขึ้นฝั่งได้สำเร็จ และพยายามโทรหาแม่ แต่ทว่าแบตโทรศัพท์ก็หมดทำให้เธอไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากหนีออกจากป่าให้ได้ไกลที่สุด ซึ่งระหว่างทางเธอเจอหลุมศพของใครบางคน แต่เธอไม่มีเวลาเข้าไปดู และต้องรีบหลบอยู่หลังต้นไม้ เพราะมิกมันกำลังไล่ตามมา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมิกก็หาเธอเจออยู่ดีครับ จูลีแอนจึงแสร้งทำเป็นหลงทาง โดยบอกว่าเธอกลัวมาก ในตอนกลางคืน ขณะที่จูลีแอนหลับอยู่ มิกจึงใช้โอกาสนี้ในการทำลายเรือพายซะ เพื่อตัดทางหนีของจูลีแอน จากนั้นในวันต่อมา เมื่อเธอถามเกี่ยวกับเรือลำนี้ หมอนี่จึงพูดเล่นๆว่าเรืออาจจะจมไปแล้วก็ได้ ไม่ต้องห่วงหรอกเขาว่ายน้ำเป็น ซึ่งก็เป็นการแซะจูไปในตัว ด้วยความหงุดหงิดจูจึงพยายามวาดรูปสงบสติอารมณ์แทนครับ และนั่นก็ทำให้เธอสังเกตเห็นเบาะของเรือที่ลอยขึ้นมา ซึ่งนั่นอาจจะช่วยให้เธอลอยน้ำข้ามไปได้ เธอจึงใช้โอกาสที่มิกกำลังเล่นกีตาร์ใช้สายเบสในการเกี่ยวมันเข้ามา และซ่อนมันไว้ทัน ก่อนที่มิกจะมาหา ต่อมาในวันเดียวกันนั้น มิกมาเอากุญแจรถของเขาเพื่อจะเข้าไปในเมือง มันบอกว่ามีงานที่ต้องไปทำซึ่งระหว่างทางหมอนี่ก็แวะไปเยี่ยมศพที่จูลีแอนเคยเจอก่อนหน้านี้ด้วย ตกดึกเมื่อหมอนี่กลับมาถึง เธอก็เข้าไปชวนมิกมามีเซ็กกัน เพราะหมอนี่จะชอบหลับหลังจากที่เสร็จกิจแล้ว เธอจึงใช้โอกาสนี้ปลดกุญแจออกจากคอ และได้นำมันไปเปิดตู้เซฟได้สำเร็จ ซึ่งเธอก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นโฉนดที่ดินของเกาะแห่งนี้ โดยมันเป็นของมิกนั่นเอง และหมอนี่ก็ได้ต่อมาจาก SR หรือชื่อย่อของพ่อมันนั่นเอง เธอไม่รอช้ารีบว่ายข้ามน้ำโดยใช้เบาะก่อนหน้านี้ทันที แต่เมื่อเธอมาถึงและสตาร์ทรถ รถมันก็ต้องไม่ติดตามสไตล์หนังแนวนี้อยู่แล้วครับ เธอโมโหและรู้สึกสิ้นหวังมาก เมื่อจากนั้นเธอได้เห็นแสงไฟจากไฟฉายกำลังใกล้เข้ามา ซึ่งจากนั้นมิกก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าต่าง เธอจึงใช้ปืนล่าสัตว์ขู่เขา และสั่งให้เขาซ่อมรถให้เธอซะ แต่หมอนี่ก็ใช้เล่ห์เหลี่ยม ใช้ฝากระโปรงรถบังตัวเองไว้ แล้วก็หายไป จากนั้นก็แอบมาข้างๆเธอจนได้ ในวันต่อมาจูลีแอนตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองถูกล่ามโซ่ไว้กับต้นไม้บนเกาะ ซึ่งคราวนี้พฤติกรรมของมิกก็เปลี่ยนไปอย่างสุดขีด มันฉีกเบาะลอยน้ำออกเป็นชิ้นๆ พร้อมๆ กับบอกว่าหลุมศพนั่นเป็นของพ่อของมันนั่นเอง พ่อของมันทั้งบังคับ กดดันให้มันมีภรรยาและสร้างครอบครัวดีๆ วันหนึ่งระหว่างการล่าสัตว์พ่อของมันก็ยังคงกดดันมันอยู่ มันจึงทนไม่ไหวและลงมือฆ่าพ่อของมัน จากนั้นฝังศพไว้ใกล้กับเกาะ เพื่อให้มันและจูได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อที่ตายของมัน จากนั้นมิกมันก็ทำลายข้าวของของจูลีแอนรวมถึงอุปกรณ์วาดภาพทั้งหมด เพื่อต้องการให้เธอใช้ชีวิต low-tech เหมือนกับมัน โดยที่จูลีแอนได้แต่นั่งร้องไห้ ภายใต้ดวงอาทิตย์ที่แผดเผา ต่อมาเมื่อมิกมันเริ่มอารมณ์เย็นลง เธอก็ถามว่านี่เป็นแผนของเขาทั้งหมดใช่ไหม เขารู้อยู่แล้วว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณ และรู้ว่าเธอว่ายน้ำไม่เป็น แต่มันก็ปฏิเสธ และบอกว่าเรื่องจริงก็คือ มันรักเธอและจะรักตลอดไป ซึ่งในเวลาต่อมาเธอก็ขอร้องให้มิกปล่อยเธอไปอีกครั้ง ถ้าหากมิกรักเธอจริงๆ แต่ถ้าว่าหนุ่มโรคจิตก็โมโหใส่ มันยังคงยึดมั่นที่จะอยู่บนเกาะอันเงียบสงบแห่งนี้ไปตลอดชีวิต และสร้างครอบครัวไปด้วยกัน นั่นทำให้เธอร้องไห้เสียใจอย่างหนัก แต่ถึงแม้มันจะดูสิ้นหวัง จูเลียนก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามครับ ซึ่งในที่สุดเธอก็คิดอะไรบางอย่างได้ โดยเธอจงใจจุดไฟเผากล่องไม้ขีดไฟ โดยหวังว่าจะหลอกล่อมิกให้เข้าไปในเมืองเพื่อหาซื้อไม้ขีดมาแทน ซึ่งนั่นจะเปิดช่องให้หาทางหลบหนีได้ ตอนแรกมิกมันไม่ยอมไปครับ มันจะจุดไฟเอง แต่สุดท้ายมันก็รู้ว่ามันไม่มีทางจุดไฟได้ หากไม่มีไม้ขีดไฟ ซึ่งเมื่อมิกเข้าไปในเมือง จูเลียนจึงไปงมหาขวานที่มิกมันเขวี้ยงทิ้ง และใช้มันตัดโซ่ที่ล่ามเธอไว้กับต้นไม้ จากนั้นงมหาหินถ่วงแพยาง ดึงมันขึ้นมาจนได้แพยางในที่สุด เธอนำมันมาอุดรอยรั่วด้วยเทปปิดแผล ทางด้านมิกรถมันเกิดเสียเข้าพอดีครับ มันจึงคิดได้ว่าสามารถใช้ที่จุดบุหรี่ของรถแทนไม้ขีดไฟได้ เพราะงั้นมันจึงขนบุหรี่ที่มีและรีบกลับไปที่กระท่อม ซึ่งจูเลียนนั้นเธอเป่าลมเข้าไปใส่แพยาง จากนั้นก็ลอยข้ามไปที่ป่าเพื่อนำกับดักสัตว์กลับมาที่กระท่อม และพยายามฝังดินเอาไว้ และเมื่อเธอเห็นว่ามิกกลับมาเร็วกว่าที่คิด เธอจึงล่ามโซ่ตัวเอง และเข้าไปสวมเสื้อคลุมปิดบังเสื้อที่เปียกเอาไว้ครับ ซึ่งเมื่อมิกมาถึงเขาก็บอกว่าจะใช้บุหรี่จุดไฟแทน แล้วก็เรื่องรถเสีย แล้วมันก็นำกระสุนปืนใส่ไว้ในเซฟ จากนั้นเมื่อเขากำลังจะออกไปจากกระท่อม เธอคิดได้ว่ายังไม่ได้ซ่อนแพยาง และยังฝังกับดักไม่เสร็จ เธอจึงหว่านล้อมว่าเธอจะจุดไฟเอง ให้มิกรอในบ้าน ซึ่งระหว่างที่เธอกำลังจะซ่อนกับดักนั้น มิกมันก็เข้ามาต่อบุหรี่อีกตัว ซึ่งนั่นก็ทำให้มันเห็นเก้าอี้ที่เปียกน้ำครับ ไม่รอช้ามันออกไปถามเธอว่าเธอข้ามไปที่ป่าใช่ไหม และเมื่อมันเห็นแพยาง มันก็ตบหน้าเธอจนล้มลง จากนั้นมันก็ไปเอาแพยางมาทำลาย แล้วก็ตบจูเลียนต่อ เธอพยายามวิ่งหนีเข้าไปในกระท่อม แล้วก็สวนกลับ แต่ก็ไม่สามารถสู้มันได้ ซึ่งระหว่างที่มันกำลังใช้โซ่รัดคอเธอนั้น จูเลียนก็ใช้บุหรี่จี้มัน จนมันถอยไปเหยียบกับดักที่ฝังเอาไว้ แล้วเธอก็ใช้ท่อนไม้ฟาดมันซ้ำจนมันสลบไป เธอใช้จังหวะนี้ฉกกุญแจเพื่อเอาไปเปิดเซฟเพื่อจะเอากระสุนปืนครับ แต่มิกมันก็ฟื้นขึ้นมา และพยายามดึงโซ่ให้เธอเข้าไปหา ซึ่งก่อนหน้าที่มันจะแทงเธอ เธอก็สามารถใส่กระสุนและยิงมันได้ทัน มิกมันเจ็บหนักและลงไปกองกับพื้น ซึ่งมันก็ร้องไห้บอกให้เธอฆ่ามันเลย แต่เธอทำไม่ลงครับ เธอปลดโซ่ออกและยึดไว้กับปืนแทน จากนั้นวางปืนไว้ใกล้ๆมิกเพื่อให้มันเลือกที่จะปลิดชีพตัวเอง เพื่อหยุดความทุกข์ทรมาน จากนั้นเธอก็สามารถเอาชนะความกลัวน้ำของตัวเองได้ เธอว่ายน้ำอย่างไม่ลดละจนขึ้นมาอีกฝั่งได้สำเร็จ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่มิกตัดสินใจยิงปืนปลิดชีพตัวเองครับ หมอนี่คงทรมานเมื่อมันได้รู้ว่ามันไม่สามารถเหนี่ยวรั้งและบังคับจูเลียนให้เป็นดังที่มันหวังได้ และมันก็ได้เสียเธอไปตลอดกาล หลังจากนั้นจูเลียนก็สูบบุหรี่และวางแหวนแต่งงานของเธอไว้ที่รถ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อิสรภาพของเธอจากความทรมานที่เธอต้องเผชิญ จากนั้นเธอก็เดินเท้าไปที่เมือง เพื่อกลับไปหาครอบครัวของเธออีกครั้ง และหนังก็จบลง